กันทำบุญไม่เป็นไร เล็กน้อยก็ไม่เป็นไร
ยกอธิษฐาน
อืมไม่มีปัญหา
อะไรแล้วเป็นไร
ค่ะ
โอ้ก็ได้ยกพุทธศาสตร์ได้หลายคน
ได้สามตัวแตกสามตัวตรงเลยงวด
เพื่อนผมให้
งวดวันที่หนึ่ง
พี่ตรงๆเลย
ฮะ
จริง
งวดที่ผ่านมา
ผมถูกสามพันน่ะ
เออ
ปาดถูกสามพัน
เชื่อเลย
น่านได้แล้วรหัสทรัพย์
ได้แล้วเดี๋ยวพี่น้องไป
อ้าว
ปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ
เอาเสียงแล้วบาดนี้
เอาเลขที่อยู่คนบ้าน
คนไม่เต็มนี่เห็นอะไรดีๆอะเข้าตัวเองหมดเลยไม่ยอมแจกให้เขาดูผมก็เบื่อจริงๆ ไม่อยากพาไปไหนอ่ะอายเขา
ไม่พามาก็
จ้าจ้าเดี๋ยว
เออไม่พามาก็งงแง
กลับพี่กลับ
เดี๋ยวหนูส่งให้พี่
ไม่ไม่ไม่บิดที่กลับเลย
เอาถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ได้เลยครับไม่เป็นไรนะครับ
ถ่ายเอาโลด
ข้างหลังก็มี
ไม่มี
เอานึกว่ามี
ร้อย
เอาได้แล้วค่ะพี่น้องได้แล้วนะคะ มาปุ๊บได้ปั๊บทันทีเลย เพราะว่าพระอาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วเนาะ
อืม
เอาไว้
ยังไม่ทันได้ไทยเอาน้ำมูล
เอาเอาถ่ายก่อนค่ะถ่ายก่อน
เอาเอาเอาโลดเอาโลดเพราะเป็นอย่างหรอก
ฮะ
เอาเอาไปโลดเลย
เอาไปเลยบ่
อ่าเอาไปเลยเอาไปเลย
เอ้า
ค่ะไทยเอาไว้ทุกคนหลานวะ
ยังครับ
ยังยังเดี๋ยวสิจดสิจดเอาก่อน
แล้วอืมโอเคงั้นเดี๋ยว
หืม
ใครมาอ่ะ
แม่นมีคนมาไปให้หาไปเปิดประตู
อ่า
อ่าได้แล้วเด้อพี่น้องเตรียมตัวจดนะคะ เตรียมตัวแคป
อ่ารหัสทรัพย์สวรรค์
อืม
ท่านให้ใช้สติปัญญาของเราด้วยวิเคราะห์ออกมา มันสามารถที่จะตัดไปตัดมาไปกลับได้
อืม
ไอ้ที่วงกลมๆไว้นั้นมันจะลงข้างล่าง
อืม
แต่ไอ้ตรงนั้นมันน่าจะอยู่ด้านบน
โอเค
แต่ว่า
อืม
ปีที่แล้ว
สามศูนย์อยู่ด้านบน
มันออกแต่หกหนึ่งแต่งั้นงวดนี้ไม่รู้นะมันจะเป็นรหัสทรัพย์อะไร แต่ว่าก็อย่าทิ้งแล้วกันเอาหกใส่ไปด้วย
นี่จะมือหวย
ค่ะ
ก็จะได้แทงมาเลยเอางี้แล้วมัน
ก็คือว่าถ้าญาติโยมเขาโชคดีก็จะได้เงินต่อไปต่อบุญ ไปต่อสร้างทานสร้าง
อืม
กุศลสร้างอะไรไปอีก
อืม
ก็ไปนั่นเอาพิจารณาเอา
สวัสดีสวัสดี
ต้อนรับน้องก้า
มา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 เลขเด็ดมาแล้วอ่ามาเอาเลขเด็ดเลย
แต่นี้เลยครับ
อืมเอามาเอามา
เอาไล่มือปูนี่ล่ะให้ FC เพิ่นเห็น
เออ
โดยตรงเลยนะคะจด
โดยตรงโดยตรง
เตรียมจดเตรียมแคปนะคะ
อะไรมีรายละเอียด
ส่วนเมตตาธรรมทีนี้คือเรายื่นเรื่องเอ่อไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์หรือหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานรับรู้รับทราบแต่ว่ามันมันยังไม่เป็นมันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ พระอาจารย์ก็เลยไม่ได้เน้น
ถูกนะ
ไม่ได้เน้นเอ่อที่ที่จะสร้างใหญ่โต
มันไม่ขึ้น
เพราะว่าที่มันจำกัด
ด็อกเตอร์
อนาคตข้างหน้า
เขาบอกว่ามันจะ
มันจะมีโยมเขาจะซื้อที่ที่ติดกันที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยสองไร่เขาจะขายหนึ่งล้านบาทก็คือจะขายเป็นโรงทานเอาไว้ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์เนี่ยติดกันเนี่ยที่สองไร่เขาก็จะขายละหนึ่งล้าน
อืม
มันก็พอดีมันเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งหมด อันนี้มันที่ไร่เดียว ไร่เดียวเราก็เลยล้อม
ลึกเลยนะ
ไว้ให้สรรพสัตว์เขาได้อยู่
อืม
คือประสงค์อาตมาก็คือมีอันเดียวคือช่วยเหลือเขาที่อยู่ในอยู่ข้างในโน้นได้ย้ายออกมาจากวัดป่าข้างในเพราะว่าโยมเขาเข้าไม่ถึงหนึ่งเขากลัวมันอยู่ลึกสองเขาเข้าไม่ถึงเราแล้วเขาก็เป็นห่วงตัวเราจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
ก็เลยนิมนต์ออกมาแล้วก็เลยได้มาเป็นที่มาตั้งตรงนี้ เป็นย้ายสรรพสัตว์ออกมา
เยอะ
สามสิบชีวิตอยู่ที่เอ้ยตอนนี้มียี่สิบยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองชีวิตแล้วเขาเสียไปหลายสายชีวิตเลย
อืม
ก็เลยได้ช่วยพวกเขามา นี่คือจุดประสงค์เดียวเท่านั้น และต่อไปก็คือจะได้ช่วยเหลือ ต่อต่อไปอีกก็ค่อยว่ากัน อันนั้นคุณยายมนทาท่านบริจาคทานขนุนมาสามลูกใหญ่ ๆ ให้ไปแบ่งกันนะ
ค่ะ
แล้วก็กล้วย
พาด
กล้วยก็ให้ไปแบ่งกันเอาโยมไปแจกกันเพราะว่า
ขนุน
ที่นี่เนื้อสัตว์
มี
อาตมาไม่ได้กินเนื้อสัตว์ใหญ่มาสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
โอ้ดีครับดี
ก็เลยไม่ได้เตรียมเนื้อสัตว์อะไรไว้ให้โดนทิ้งมาไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วพอมาเจอเราเราจะทิ้งเขาอีกเหรอ
อืม
ถามว่าที่วัดทุกวัดนี่ต้อนรับอาตมาไหมต้อนรับหมด วัดเจ้าคณะอำเภอวัดอะไรก็แล้วแต่คือเขายินดีนะให้เราไปอยู่ แต่เขาเอาเฉพาะเราเขาไม่เอาสรรพสัตว์เพราะว่าแต่ละวัดก็เจอปัญหาเหมือนกัน เราก็ทิ้งเขาไม่ได้ เราก็เลยต้องตัดสินใจถึงไม่มีส่วนเมตตาธรรมขึ้นที่นี่ เพราะว่าเขาจะได้มีที่อยู่มีที่หลบแดดหลบฝน
อืม
แล้วสายบุญของอาตมาโดยตรงแถวนครนายกแถวกรุงเทพอะไรทั้งหมด ก็มาสร้างให้ทำภายใน 17 วันที่นี่เสร็จ
โอ้
คือทั้งกำแพงทั้งอ่าน้ำ ไฟ
อ๋อนี่เขามาบริจาคหมดเลยนะหลวงพี่
อาตมาไม่มีเงินสักบาท
อ๋อโอเค
มีแต่บาทกับจีวร
โอ้
แล้วก็สรรพสัตว์ที่มีที่อยู่มีกระท่อมเล็กๆอยู่น้ำไฟไม่มี
ครับผม
เขาก็มาทำเอาช่างมา 12 คนทั้งหมดทำภายใน 17 วันให้เสร็จ
อืม
แล้วก็ล่าสุดอาตมาอยู่กระท่อมหลังนี้ เนี่ยโยมรัต
นี่ไงที่ที่อยู่เดิมของ
กับ เข้ามา
พระอาจารย์
เลยฮะ
จ้ะ
โอ้
ตอนแรกมีเตียงอยู่นั่นสองอันแล้วก็นั่ง
ทีแรกนึกว่าหลวงพ่อช
อืม
นั่งที่นอนอาตมาเท่านั้นน่ะ
ที่อยู่พระอาจารย์
มันยังไม่รั่ว
เวลาลมฝนตก
เวลาฝนตกเนี่ยพี่พระอาจารย์
ยืน
ยืน
เปียกหมดเลย
แล้วน้องหมาน่ะ ก็มีบ้านแค่ทำทำโยมเข้ามาทำให้มันไม่ได้ต่อมาแบบนั้นนะ
อืม
มีมีเตียงสี่ลูกเขานอนอยู่ข้างใน
อืม
อาตมาก็ได้ไปอาศัยนอนนอนกับบ้านน้องหมาคือทำแค่สูงๆขึ้นมาก่อน
ครับ
ทีนี้สายบุญของอาตมาเขาก็เลยเขาก็รู้ว่าเราไม่ปลอดภัยเขาก็รีบทำเลย
อืม
แล้วทีนี้มาก๊อกที่สองคือโยมและคุณแม่รัตมณีกับพ่อเฮฮาเนี่ยเข้ามาเห็น มาถวายพระป่าเพราะเห็นอาตมาอยู่กระท่อม ก็ได้ศาลาหลังนี้
อืม
อาตมาบอกว่าอาตมาไม่ต้องการหรูหราอาตมาแค่ขอแค่หลบแดดหลบฝน
ครับ
เขาก็รีบมาทำเขาก็ถวายปัจจัยรวมกันมาศาลาหลังนี้สร้างไปหมดเกือบหกหมื่นบาท
โอ้
ก็คือพอ ก็คือพอแค่นี้
ครับผม
ได้มีที่หลบแดดหลบฝนแล้วศาลาหลังนั้นก็รั่วพอดี
อ๋อ
ที่กระท่อมนั้นนะ ก็เลย
ไม่เป็นไรฮะ
โมทนาสาธุการก็ยังบอกว่าอาตมาก็ขออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรกว่าจะก้าวมาถึงวันนี้ กว่าเราจะมาพบแสงสว่างสวัยด้วยกันในวันนี้
ครับผม
อาตมาก็ขออวยพรให้ญาติโยมทุกๆท่านที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในศูนย์เมตตาธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้ท่านทั้งหลายได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้ครอบครัวของท่านจงพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆพบแต่แสงสว่างไสวัยอย่าได้มีทุกข์มีภัยใด ๆ ทั้งสิ้นเถิด
สาธุ
อืม
เสร็จพิธีวันนี้แล้วก็
ครับ
เป็นเรื่องงามอย่างดีแล้วก็ให้เราใช้ปัญญาไม่ว่าจะเจออะไร วันนี้พระอาจารย์ขอให้ธรรมะสักหนึ่งนาที
ครับ
ทุกอาชีพทุกเออได้ได้สาธุสาธุผู้ใดท่านได้กล้วย
อ่าเดี๋ยวพี่น้อง FC
ได้แบ่งกันเลย
สายบุญจากกรุงเทพนะคะ จากกรุงเทพจากสมุทรปราการเพิ่นมาถวาย
เปิดประตูให้เพื่อนหน่อยนั่นน่ะเออ
ถวายพระประธานแล้วก็ ถวายอาหารน้องหมา
จากจังหวัด
ขณะนี้เพิ่นก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นกลับแล้วเฮาคอยฟังแนวทางตัวเลข ฟังชัดๆจากปากพระอาจารย์น้ำกันเนาะค่ะ
นี่ท่านเป็นด็อกเตอร์เหรอหรือใครคือใครนะที่ว่าด็อกเตอร์เป็น
คนนี้ด็อกเตอร์คนจะเรียกว่าไม่ได้ด็อกเตอร์
ครับ
ด็อกเตอร์
ครับยินดีที่รู้จักด้วยครับเด้ออาจารย์ครับ
อ่ะเพิ่นจะ
ครับครับครับ
อาจารย์ถามอาจารย์นี่หนีแล้วไปส่ง
เดินทางปลอดภัยนะคะ โชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ค่อย
เดี๋ยวไปส่ง
ครับระดับคุณนายระดับเสียเพิ่นนะครับมาร่วม
ระดับด็อกเตอร์พุ่นเด้เพิ่นมาถวายพระประธาน
อาหารมานะครับ แล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่างนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ไปส่งแขกก่อนเนาะพี่น้องจังไดแล้วค่อยมาเบิ่งแนวทางตัวเลข
พระพุทธรูปนะ
ให้พระอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังตัวเลข
ไม่ได้สั่นระวัง
เฮาจังค่อยสิรู้สึกมั่นอกมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุน้ำเด้อนะครับขอให้บุญกุศลจง
อาศาลาหลังนี้ก็จตุปัจจัยจาก
ทุกคนพวมทั้งพี่น้อง
ผู้กกใหญ่ก็คือเฮฮากับรัตมณีแล้วก็มี FC ร่วมมานำเนาะค่ะ
ซึ่งก็ทำไปเทละนิดเทละน้อยนะครับบ่ต้อง
อาหารน้องหมา
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
อาหารมาทางนี้ใส่เฮฮาเลขนะ
เอานี่เรียก
FC เพิ่นว่าบ่เห็นบ่ชัดว่าซั่นมาสัญญาณมันบ่ชัด
ผู้อยู่จังหวัดใดครับอยู่จังหวัดอุดรธานีครับอำเภอหนองหานเด้อครับ จับพิกัดเลยนะครับ โรงเรียนบ้านสะแบงนะครับ
ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าใครอยากจะมาก็จับพิกัดเลยนะครับ โรงเรียน
บ่หลายตัวที่พี่น้อง
โรงเรียน บ้านสะแบงนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่าตัวเลขเนาะพี่น้อง FC เพิ่นบอกว่ามันมั่วมันบ่ชัดจังไดแล้วก็ฟังเสียงแอดจดตามก็ได้เด้อค่ะ เด้อจดตามนะคะ ก็มีหนึ่งแปดศูนย์แล้วก็หกแปดศูนย์สองตัวมีแปดศูนย์แปดหนึ่งเอาถอดทำไม
ตัวตัว
แล้วก็
FC ว่าให้เจ้า
สามศูนย์วงกลมไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวสามศูนย์นี่เพิ่นวงกลมให้ เดี๋ยวเพิ่นวงกลมมันก็น่าจะเป็นตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้ตัวเลขที่สำคัญอยู่เนาะพี่น้อง
ครับ
จังไดแล้วเฮาก็จังค่อยถ้าฟังจากปากพระอาจารย์โดยตรงเลยเนาะค่ะ
มาเมื่อนี้ก็ได้ทั้งบุญ <coughs> ได้ทั้งโชคได้อพี่น้องเด้อจะมาพร้อมๆกันนะครับ ชัดอยุจ้าว่าสั้นทางเพจนะครับ ทางเพจเฮฮาพารวยนะครับครับจังไดก็อนุโมทนาสาธุนำกันนะครับอืมครับ.
เวลามีอะไรผ่านหน้า